วิธี หารายได้ จากทองคำหลังขึ้นภาษีนะครับ วันนี้แบ่งปันคุณสองข้อ ข้อแรกนะครับ ผมแนะนำให้คุณ ซื้อทองระยะยาวนะครับ ทองระยะยาวที่เหมาะที่สุดคือทองไทยนะครับ โดยการที่คุณโหลดแอปไม่เป็นฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก หรือว่า วาย แอล จี นะครับ คุณมีเท่าไหร่ คุณก็ใส่ไป นะครับ คุณจำตัวเลขผมไว้นะครับว่า ทอง มีอัตราการเติบโต ปีปีก่อนนู้นสิบ ปีแล้วสามสิบสามคุณมองไปที่ระยะยาวไม่ต้องมองไปที่ระยะสั้น นะครับยังไงมันมีกำไรนะครับถ้าคุณกลัว ใครอยู่กรุงเทพใกล้ร้านทองคุณข้อกด ถอนแล้วก็ไปเอาที่หน้าร้านแค่นั้นเอง นะครับต่อไปข้อสอง ถ้าวันนี้ ทองมันแข็งหรือมันขึ้น คุณไปซื้อเงินเลยครับ ซื้อเงินเอาสกุลที่คุณจะเล่นสั้นถ้าสั้นคุณดูดอลลาร์จับประมาณ ยี่สิบตังค์ สามสิบตังค์มีกำไรไปขาย นะครับคนที่อยู่ภาคอีสานคนอยู่ที่อยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลที่ใกล้ที่แลกเงินนะครับเพราะคุณไปมาสะดวก นะครับแต่ถ้าหากคุณมองระยะยาว นะครับคุณไปดูสกุลเงินยุโรปนะครับ เดี๋ยวว่าวันนี้วันนี้คุณดูเงินบางสกุลนะครับ ลงนะครับเหมาะสำหรับระยะยาว หรือถ้าใครที่ พอมีกระตังหน่อยก็เป็นสกุลที่มันราคาสูงหน่อยสามสิบกว่าบาทสี่สิบกว่าบาทที่มันแกว่งหน่อยนะครับ คุณลองไปพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณจดค่าเงินหรือเอาคู่มือไปดูนะครับคุณก็จะเห็นว่าเงินมันขึ้นลงยังไงนะครับแบ่งปันแค่นี้ครับสวัสดีครับ